Rail Transportation Tracking Tomorrow Rails of Sustainable Innovation เส้นทางรางเชื่อมโลกสู่อนาคต กระแสความยั่งยืนและข้อกำหนดกรอบอนุสัญญา และกฎหมายด้านสิ่งแวดล้อมต่างๆในปัจจุบัน ทวีความรุนแรงและเพิ่มความเข้มงวดบังคับใช้อย่างต่อเนื่อง อุตสาหกรรมการคมนาคมและการขนส่ง คืออุตสาหกรรมในลำดับต้นๆที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศมากที่สุด แต่ทุกคนรู้หรือไม่ว่าการเดินทางด้วยยานพาหนะรูปแบบไหนที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกน้อยที่สุดจากข้อมูลการศึกษาของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมพบว่าหากเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แต่ละรูปแบบการเดินทางต่อกิโลเมตรต่อคน จะพบว่าหากไม่รวมการเดินทางโดยจักรยาน การเดินทางโดยรถไฟมีค่าเฉลี่ยการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ต่ำที่สุดเพียง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดสาม กิโลกรัมต่อกิโลเมตรต่อคน ในขณะที่การเดินทางโดยเครื่องบินมีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่มากที่สุดถึง ศูนย์จุดสามแปดหนึ่งศูนย์ กิโลกรัมต่อกิโลเมตรต่อคน คิดเป็นสัดส่วนที่น้อยกว่าประมาณ สี่สิบหก เท่าตัวการเดินทางด้วยรถไฟคืออีกหนึ่งตัวเลือกสำคัญสำหรับการเดินทางที่ตอบโจทย์ปัญหาสิ่งแวดล้อม การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และสนับสนุนแนวโน้มการมาของกระแสความยั่งยืน ปัจจุบันหลายประเทศได้มีการพัฒนาและผลักดันเทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนการเดินทางด้วยรถไฟและระบบการขนส่งทางราง จนกลายเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่า สะดวกสบาย และได้รับความนิยมทั้งในกลุ่มประชากรในประเทศและนักท่องเที่ยว ยกตัวอย่างเช่นในประเทศจีน การพัฒนาระบบขนส่งทางราง มีการพัฒนาที่ครอบคลุมและสะดวกสบาย จนเมื่อปีคศ สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา การเดินทางด้วยรถไฟในประเทศ มีเที่ยวการเดินทางสูงสุดเท่าที่เคยมีมา ถึง สามจุดหกแปด พันล้านเที่ยว หรือแม้แต่การเดินทางด้วยระบบรางในทวีปยุโรป ที่ในปัจจุบันมีอัตราการใช้บริการรถไฟโดยสารในสหภาพยุโรปเพิ่มขึ้นถึง สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีคศ สองพันยี่สิบสอง นอกจากความนิยมของประชากรชาวยุโรปแล้วนั้น ระบบการขนส่งทางรางในยุโรปยังได้รับความนิยมในหมู่นักท่องเที่ยวที่ต้องการเดินทางระหว่างเมืองหรือประเทศเป็นอย่างมาก จนมีรายได้การขายบัตรโดยสารประเภทไม่จำกัดเที่ยวและประเทศ หรือบัตร อี ยู Rail และ Interrail Pass กว่า หนึ่งจุดสอง ล้านใบในปีคศ สองพันยี่สิบสาม เติบโตกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายปีก่อนหน้า เพื่อตอบสนองแนวโน้มการใช้บริการ การขนส่งทางรางที่เพิ่มขึ้น และส่งเสริมระบบการเดินทางทางราง หลายเมืองทั่วโลกได้เริ่มนำเทคโนโลยีที่ทันสมัย มาใช้เพื่อยกระดับประสบการณ์ของผู้โดยสาร เช่น ระบบที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ ซึ่งผู้โดยสารสามารถติดตามความหนาแน่นของชานชาลา และจำนวนผู้โดยสารในแต่ละตู้โดยสารได้ทันทีแบบเรียลไทม์ ในประเทศเยอรมนีได้มีการนำระบบ Auslastung Anzeiger หรือระบบแสดงความหนาแน่นในแต่ละเที่ยวโดยสาร เป็นระบบที่สามารถช่วยให้ผู้โดยสารดูจำนวนผู้โดยสารในแต่ละโบกี้ และยังสามารถเลือกตู้โดยสารที่ไม่แออัดผ่านแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟน เช่นเดียวกับโครงการ เอส บี บี Smart Rail สี่จุดศูนย์ ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โครงการพัฒนาระบบดิจิทัลแบบครบวงจร ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพทั้งในด้านการกระจายตัวของผู้โดยสาร และการดำเนินงานของระบบรถไฟในประเทศ ที่จะเริ่มนำร่องทดสอบระบบในปีคศสองพันยี่สิบห้า อีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เหล่านักเดินทางเลือกเดินทางด้วยรถไฟ คงหนีไม่พ้นเรื่องความรวดเร็วและเวลาที่สามารถควบคุมได้ นวัตกรรมรถไฟแม่เหล็กความเร็วสูง หรือ Maglev คืออีกหนึ่งนวัตกรรมเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการนี้ Maglev ย่อมาจาก Magnetic Levitation คือการใช้สนามแม่เหล็กมายกให้รถไฟลอยอยู่บนราง พร้อมกับการใช้กระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำให้กลายเป็นสนามแม่เหล็กเพื่อเป็นตัวขับเคลื่อนและหยุดรถ ด้วยความสามารถในการทำความเร็วอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ทำให้ปัจจุบันรถไฟ แอล ศูนย์ Series Maglev ของประเทศญี่ปุ่น สามารถทำความเร็วในการทดสอบได้สูงถึง หกร้อยสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือเป็นรถไฟที่มีความเร็วสูงสุดในโลก สำหรับในประเทศไทย ระบบการขนส่งรางยังมีช่องว่างและโอกาสในการพัฒนาอีกมาก และมีแผนหรือโครงการพัฒนาอีกหลายโครงการ ยกตัวอย่างเช่น โครงการรถไฟความเร็วสูงสายกรุงเทพหนองคาย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการความร่วมมือระหว่างไทยจีน ในการพัฒนาระบบรถไฟความเร็วสูง เพื่อเชื่อมโยงภูมิภาค ที่สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระบบรางให้ทันสมัย ในขณะเดียวกัน รถไฟชานเมืองสายสีแดงที่เปิดให้บริการในปีคศสองพันยี่สิบเอ็ด ก็ได้เริ่มพลิกโฉมการเดินทางในกรุงเทพมหานคร ด้วยการให้บริการที่รวดเร็วและมีความน่าเชื่อถือ ทำหน้าที่ในการเชื่อมต่อระหว่างใจกลางเมืองและเขตชานเมือง การขยายตัวนี้ยังเสริมสร้างความผูกพันในระดับชุมชนให้แน่นแฟ้น เพราะสำหรับนักท่องเที่ยวและนักเดินทาง การเดินทางด้วยรถไฟไม่ใช่เพียงพาหนะที่พาพวกเขาไปถึงจุดหมาย แต่ยังเป็นโอกาสให้พวกเขาได้สัมผัสการเปลี่ยนผ่านจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง รวมถึงก่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม และการมีส่วนร่วมของชุมชนท้องถิ่น เปรียบดังต้นไม้ที่หยั่งรากลงดิน เพื่อสร้างความแข็งแกร่ง ในขณะที่กิ่งก้านแตกแขนงขยายสู่ความก้าวหน้า เครือข่ายรถไฟก็จำเป็นต้องรักษาสมดุลระหว่างบทบาทพื้นฐานในการขนส่ง กับการนำเทคโนโลยีอัจฉริยะ และแนวทางที่ยั่งยืนมาใช้ เพื่อให้การเดินทางรถไฟยังคงเป็นรูปแบบการขนส่งที่มั่นคง มีประสิทธิภาพ และก้าวหน้าอยู่เสมอ เพราะนอกจากระบบรถไฟในอนาคตจะเป็นสะพานเชื่อมต่อภูมิปัญญาในอดีต สู่นวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอแล้ว ยังนำเศรษฐกิจที่ก้าวหน้า สังคมที่เจริญรุ่งเรือง และความหวังในการเชื่อมต่อทุกมุมโลก ผ่านการเดินทางแบบไร้มลพิษอย่างยั่งยืนอีกด้วย